รอแข่งขันระหว่างมหาอำนาจการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีทางทหาร และภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่การรบแบบดั้งเดิม สิ่งเหล่านี้ทำให้ไทยต้องประเมินพันธมิตรหลักทางยุทธศาสตร์ของตนใหม่อย่างรอบคอบ โดยเฉพาะในกรณีที่เกิดสถานการณ์สงครามหรือความขัดแย้งทางทหาร ประเทศที่มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นและพร้อมจะสนับสนุนไทยด้วยอาวุธหนักหรือความช่วยเหลือทางทหารอย่างเป็นรูปธรรมมักจะถูกพูดถึงอยู่ ห้า ประเทศหลัก ได้แก่สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย สหราชอาณาจักร และ Sweden ซึ่งล้วนเป็นพันธมิตรที่มีประวัติการร่วมมือทางทหารกับไทยมาอย่างยาวนานและต่อเนื่องในหลายระดับ สหรัฐอเมริกาคือพันธมิตรด้านความมั่นคงที่แข็งแกร่งที่สุดของไทยในภูมิภาค ความร่วมมือระหว่างทั้งสองประเทศมีรากฐานมาตั้งแต่สงครามเย็น โดยไทยเป็นพันธมิตรนอกนาโต้รายแรกของสหรัฐในเอเชีย ความสัมพันธ์นี้แสดงให้เห็นผ่านการฝึกซ้อมทางทหารระดับนานาชาติอย่าง Cobra Gold ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีและถือเป็นการซ้อมรบขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การฝึกดังกล่าวช่วยเพิ่มความสามารถในการประสานงานทางยุทธวิธี การส่งกำลังบำรุงและการปฏิบัติการร่วมในสถานการณ์วิกฤต นอกจากนี้สหรัฐยังมีศักยภาพสูงในการส่งมอบอาวุธหนัก เช่นรถถังเครื่องบินรบและระบบป้องกันภัยทางอากาศหากมีการอนุมัติจากรัฐบาลและสภาคองเกรส โดยอาวุธจากสหรัฐเป็นที่ยอมรับในด้านเทคโนโลยีขั้นสูงและระบบสนับสนุนทางเทคนิคที่ครบวงจร ญี่ปุ่นในอีกด้านหนึ่งได้ขยายบทบาทด้านความมั่นคงอย่างเห็นได้ชัดในช่วงหลัง โดยเฉพาะหลังจากปรับแก้รัฐธรรมนูญให้สามารถมีบทบาทในด้านการป้องกันร่วมกับชาติพันธมิตรได้มากขึ้น ญี่ปุ่นได้เริ่มโครงการช่วยเหลือด้านยุทโธปกรณ์แก่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงไทยซึ่งได้รับการสนับสนุนในรูปแบบอุปกรณ์ตรวจการ การสื่อสารและการฝึกด้านความมั่นคงทางทะเล ความร่วมมือเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าญี่ปุ่นสามารถเป็นผู้จัดหาเทคโนโลยีที่ทันสมัยและช่วยเสริมประสิทธิภาพการรบของไทยในกรณีเกิดความขัดแย้งขนาดใหญ่ได้ ออสเตรเลียก็เป็นอีกหนึ่งพันธมิตรที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับไทย โดยทั้งสองประเทศมีความร่วมมือด้านความมั่นคงในกรอบความตกลงทางทหารและการฝึกร่วมกันหลายโครงการ ออสเตรเลียมีศักยภาพสูงในการส่งกำลังพลและยุทโธปกรณ์ในกรณีฉุกเฉิน อีกทั้งยังมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านข่าวกรองและการต่อต้านการก่อการร้ายซึ่งช่วยให้ทั้งสองประเทศมีความพร้อมมากขึ้นต่อภัยคุกคามรูปแบบใหม่ หากเกิดสงครามจริงความช่วยเหลือจากออสเตรเลียจะมีลักษณะขององค์การส่งกำลังสนับสนุนทางอากาศและโลจิสติกเป็นหลัก สหราชอาณาจักรหรืออังกฤษเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ไทยมีความสัมพันธ์ทางทหารมายาวนาน อังกฤษมีเทคโนโลยีด้านการผลิตอาวุธที่ทันสมัย เช่นระบบเรดาร์ปืนใหญ่และยานเกราะซึ่งสามารถส่งมอบให้ไทยภายใต้ข้อตกลงทวิภาคีได้ในกรณีฉุกเฉิน นอกจากนี้อังกฤษยังเป็นพันธมิตรในด้านการฝึกและการแลกเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ทหาร ทำให้มีความเข้าใจทางยุทธวิธีร่วมกันในระดับหนึ่ง การช่วยเหลือจากอังกฤษจึงอาจมาในรูปแบบของอาวุธเฉพาะทางและการสนับสนุนด้านข่าวกรอง สุดท้ายคือ Sweden ซึ่งแม้ไม่ใช่มหาอำนาจทางทหารแต่มีความสำคัญอย่างมากต่อไทยเพราะเป็นประเทศผู้ผลิตเครื่องบินรบแจ๊สสามสิบเก้ากริเพนที่กองทัพอากาศไทยใช้อยู่ในปัจจุบัน Sweden มีความร่วมมือทางเทคนิคอย่างใกล้ชิดกับไทย และยังเป็นประเทศที่มีนโยบายส่งออกอาวุธให้เฉพาะประเทศที่มีเสถียรภาพทางการเมือง ดังนั้นหากไทยตกอยู่ในภาวะสงครามที่ป้องกันตนเองอย่างชอบธรรม Sweden อาจเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ให้การสนับสนุนด้านเทคนิคหรือชิ้นส่วนอาวุธได้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามการส่งอาวุธหนักให้ไทยในกรณีสงครามจริงไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะต้องผ่านการพิจารณาทางการเมืองและกฎหมายของแต่ละประเทศ รวมถึงแรงกดดันจากประชาคมระหว่างประเทศ ความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์จึงต้องมองในมุมศักยภาพและความพร้อมมากว่าการรับประกันว่าจะได้รับการสนับสนุนแน่นอน แต่สิ่งที่ชัดเจนคือไทยมีพันธมิตรหลักที่มีทั้งเทคโนโลยีและศักยภาพด้านการส่งกำลังสนับสนุน หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นจริงในภูมิภาค